สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT TV พึ่งพาได้ครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ บางวันเราก็จะไปนอกสถานที่ วันนี้เรามาคุยกันสนทนากันอยู่ในห้องส่ง แล้วก็แขกรับเชิญที่มาคุยกันวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของมหกรรมไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลกครับ เพราะว่าในวันที่ 10 สิงหาคมที่จะถึงนี้ ทางจังหวัดสุรินทร์ได้มีการจัดงานมหกรรมไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลก ขอแนะนำท่านผู้ชมนะครับ รู้จักกับแขกรับเชิญ ท่านแรก ท่านหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์ครับ คุณทัศนัยพิริยาใสสันติ สวัสดีครับหัวหน้าครับ
ครับ
แล้วก็ท่านที่สองครับผู้อำนวยการโรงเรียนสุรินทร์ภักดี เป็นเจ้าของสถานที่ที่จะได้มีการจัดงานนะครับ ท่านอาจารย์เลอสันตระกูลเงินไทยครับ สวัสดีครับท่าน
ครับ
ผอ.โรงเรียนสุรินทร์ภักดีด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเจ้าของสถานที่ในการจัดงานมหกรรมไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลก
ครับ
โดยเฉพาะในการจัดงานที่วันที่ 10 ที่จะถึงนี้เป็นการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ท่านหัวหน้าทัศนัยได้เล่าเกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานคร่าวๆให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ครับผมก็ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงามประคำสวย ร่ำรวยประสาท ผักกาดหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรม นี่เป็นคำขวัญจังหวัดสุรินทร์นะครับก็
ครับ
เรียนอย่างนี้ว่าคนสุรินทร์มีวัฒนธรรมเก่าแก่ในการทอผ้าไหมเนี่ย มาเป็นระยะเวลายาวนาน สมัยก่อนก็ทอผ้าเพื่อที่จะเก็บไว้ใช้เองบ้างไว้ให้ลูกให้หลานแต่งงานหรือ ไปเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ต่อมาก็ได้มีการพัฒนาฝีมือมากยิ่งขึ้นนะจากการที่จังหวัดสุรินทร์เราเนี่ยเมื่อปี 2553 เนี่ยได้มีการคัดสรรโอท็อประดับประเทศนะ
ครับ
เราจังหวัดสุรินทร์เรา ได้รับ 5 ดาวทั้งหมด 69 ผลิตภัณฑ์ เป็นผ้าไหมทั้ง 52 ผลิตภัณฑ์ซึ่งมากที่สุดในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนสุรินทร์ที่ ผ้าไหมติดอันดับ มากที่สุดของประเทศแล้วก็เป็นที่กล่าวขานมาตลอดแล้วพยายามจะรักษาแชมป์ให้ได้แล้วปีงวดต่อไปถ้ามีการประกวดหรือคัดสรรนี่เราก็จะพยายามเพิ่มจำนวน
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น สำหรับ มหกรรมไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลกเนี่ยเราจัดเป็นครั้งที่2แต่สมัยเมื่อก่อนเมื่อปี 2548 เนี่ย ไม่ได้ใช้ชื่อว่าอย่างนี้นะครับแต่เนื่องจากว่า
ครับ
ไหมเรามีชื่อเสียงตั้งแต่ การประชุมเอเปก 2546 นะซึ่ง เป็นที่ยอมรับว่าไหมสุรินทร์โดยเฉพาะบ้านท่าสว่างนั้นเป็นไหมสุดยอดไหมโลกอยู่แล้วนะฮะก็เลยว่าการจัดไหมมหกรรมไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลกวันที่ 10 ถึง 14 สิงหาเนี่ยเรานับเป็นครั้งที่2นะฮะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะเพิ่มช่องทางการตลาด ในโอท็อปของสุรินทร์เราประการที่2ก็คือเป็นการนำภูมิปัญญา ของคนสุรินทร์มาเผยแพร่ให้คนทั่วไปได้รับรู้ ประการที่3ก็คือเป็นการเฉลิมพระเกียรติที่ท่านพิธีกรได้นำเรียนเมื่อกี้แล้วนะฮะประการต่อมาก็คือว่าเป็นการ บ่งบอกว่าคนสุรินทร์นั้นมีวัฒนธรรมอันเก่าแก่แล้วก็มีสิ่งดีๆที่จะ มานำเสนอให้พี่น้องจังหวัดอื่นหรือจังหวัดใกล้เคียงได้มีโอกาสได้ไป ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมของคนสุรินทร์นะ บ้านท่าสว่าง เป็นหมู่บ้านโอท็อป เพื่อการท่องเที่ยว
ครับ
แห่งแรกของกรมการพัฒนาชนกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ เราก็ภูมิใจกันมาตลอดแล้วก็เราก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่อง อีกนิดก็คือว่า กิจกรรมที่จะมีในวันระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 นะก็ผมก็จะพูดในวงกว้างๆว่าเรามีอะไรบ้าง ในส่วนรายละเอียดนั้นท่านผู้อำนวยการก็จะเป็นผู้ที่เล่าให้ฟังนะฮะวันนั้นทั้ง 10 ถึง 14 เนี่ยมีกิจกรรมหลักๆก็1ก็คือในเรื่องของนิทรรศการ โขนหลวงนะส่วนเป็นอย่างไรบ้างรายละเอียดเดี๋ยว จะมีผู้นำเรียนต่อไปนะประการที่2ก็คือเป็นเรื่องของ การแสดงและจำหน่ายผ้าไหมซึ่ง มาจากอำเภอต่างๆทั้ง 17 อำเภอที่เราเรียกว่า นิทรรศการร้อยสีพันลายไหมสุรินทร์นี่ก็ หมายถึงว่า ผ้าไหมที่จะมาจำหน่ายมาแสดงนิทรรศการนั้น มีหลายร้อยพันลายแล้วก็ สุรินทร์เราก็แต่ละปีเนี่ยเราก็มีการคิดค้นผ้าไหมลายใหม่ๆเพื่อที่จะ ผสมผสานลายเก่ากับใหม่ผสมผสานเพื่อที่จะให้ได้ลายใหม่ๆให้เป็นที่ต้องการของตลาด ประการต่อมาก็เป็นเรื่องของการเสวนาเรื่องภูมิปัญญาไหมสุรินทร์ว่ามีเป็นประวัติความเป็นมายังไงวิวัฒนาการ อย่างมาอย่างไรบ้าง ก็จะมี แท็กซี่ช้างก็ไปแล้วได้เที่ยวได้เดินเที่ยวได้นั่งช้างเที่ยว มีรถไฟนะรถไฟ เรียกรถไฟเด็กน้อยฮะเด็กน้อยสำหรับจูงใจคน
ครับ
วิ่งรอบๆหมู่บ้านท่าสว่าง
เป็นรถต่อๆกันยาว
ต่ออย่างนั้นนะครับจะได้ คนขี้เกียจเดินก็เอานั่งรอชมมีเวลาน้อยอะไรเงี้ยมีเวลาน้อยก็
ๆนั่งรถไฟเราไป ครับ นั่งชมหมู่บ้าน
นั่งชมหมู่บ้านไปชมนั่งรถชมไป
ครับ
หรืออยากจะไปแล้วอยากไม่อยากกลับอยากจะนอนจะพักก็ที่นี่ก็มีโฮมสเตย์ ก็ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเยอะแยะนะฮะ ก็ในภาพกว้างๆก็จะเอาอีกนิดนะครับภาคกลางคืนนะก็มีศิลปะ
ครับ
วัฒนธรรมการแสดงอีสานใต้โอ้ก็มาดูว่ามี กันตรึมสุรินทร์เป็นยังไงบ้างมีแต่ละคณะที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาแต่ละคืนนั้น มี วิจิตรพิสดารมากน้อยขนาดไหนแล้วลองดูว่าคนที่อื่น ที่ไม่เคยเห็นเลยวิศิลปะอย่างนี้จะเป็นอย่างไรบ้างต้องไปดูด้วยตัวเองฮะ
ครับ
สำหรับรายละเอียดต่างๆว่าในบ้านท่าสว่าง แบ่งเป็น5อาคารแต่ละอาคารมี
มีอะไรบ้าง
อะไรพิสดารวิจิตรพิสดารยิ่งใหญ่ขนาดไหน ก็ขอเชิญทางอาจารย์ได้ นำเรียนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ชมต่อครับเชิญครับ
อะไรที่ไม่เคยเห็นอะไรที่ น่าสนใจบางอย่างเนี่ยอย่างผมไม่เคยทราบมาก่อนนะว่า ชุดโขนหลวงนี่ก็จะจัดแสดงในงานครั้งนี้ด้วยตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 14 สิงหาคมที่บ้านท่าสว่างถามท่านผอ.
ครับ
เหตุผลที่เขาเลือกบ้านท่าสว่าง เพราะอะไรฮะ
ครับ ต้องขอบคุณนะครับที่ทางจังหวัด ได้คัดเลือกเอาบ้านท่าสว่างเราเป็นแหล่งเป็นการจัดงานครั้งนี้ครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วบ้านท่าสว่างเราเนี่ยเรามีชื่อเสียงทางด้านการทำผ้าไหมซึ่งทุกท่านคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่นี้นอกจากผ้าไหมแล้วเนี่ยเรายังเป็นแหล่งในการผลิต ทำชุดโขน ตั้งแต่2 ปีที่แล้วและปีนี้ก็กำลังที่จะแสดงอยู่ที่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติ
เป็นโขนหลวงด้วย
ตอนเรียกว่าโขนหลวงครับ
ครับ
เรียกว่าตอนศึกมายาราบซึ่งขณะนี้ก็กำลังดำเนินการแสดงอยู่นะครับ
ครับ อาจารย์ช่วยขยายความโขนหลวงนิดหนึ่งนะ
โขนหลวงจริงๆแล้วก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้า
ครับ
ที่พระองค์ท่านทรงอนุรักษ์การแสดงโขน ไว้นะครับซึ่ง นับวันก็จะคนรุ่นใหม่ก็จะไม่ค่อยได้ชมกันแล้วนะครับพระองค์ท่านก็มองว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยชุดการแสดงที่ทรงคุณค่าเหล่านี้ก็คงจะสูญหายไป
ครับ
แต่น่ายินดีนะครับที่คนไทยตอบรับ เห็นว่าขณะนี้เปิดแสดงขยายมาถึงจนถึงวันที่ 7 เดือนสิงหาด้วยซ้ำไปนะครับในส่วนหนึ่งที่อาจารย์วีรธรรมซึ่งเป็นกลุ่มของเราผมเป็นที่ปรึกษากลุ่มเรียกว่ากลุ่มจันโสมานะครับเราได้ดำเนินการนอกจากทำผ้าไหมแล้วเนี่ยเรายัง
ครับ ครับ
ทำชุดเครื่องแต่งกายของโขนนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็น3ตอนเลยที่เราแสดงพระอาจารย์วีรธรรมเป็นคนออกแบบแล้วก็เป็นคนดำเนินการจัดทำชุดโขนทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
ในการทำนี้เราก็ถือว่าคนสุรินทร์เราก็มีองค์ประกอบและมีส่วนร่วมในการดำเนินการเพราะในการจัดงานครั้งนี้เราคิดว่าน่าจะนำสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยย้อนกลับมาให้กับประชาชนหรือพี่น้องเราได้ชื่นชมด้วยนะครับเพราะหลายท่านไม่มีโอกาสได้ไปชมที่ศูนย์วัฒนธรรม
ครับ
ก็มาชมที่นี่นะครับอันนี้ก็เป็นการนำ สิ่งที่เราทำได้ มานำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนได้ชม
ครับ
นะครับ
เห็นว่าไฮไลท์จะมีชุดโขนหลวงนี่แหละมีนิทรรศการผ้าไทยผ้าไหมโบราณแล้วก็แฟชั่นโชว์ชุดผ้าไหมของสุรินทร์ก็จะแบ่งเป็นอาคารใช่ไหมครับภายในหมู่บ้านนี้จะมีอาคารหลักๆที่ใช้แสดงนิทรรศการทั้งหมด
ครับ ครับในกลุ่มบ้านเราเนี่ยเราก็จะมีอาคารปกติเราก็แสดงเป็นให้ประชาชนได้ชมทุกวันอยู่แล้วนะครับ
ครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ไปชมอยู่แล้ว
ครับให้ไปชมอยู่แล้วแต่ว่าในการจัดครั้งนี้เนี่ยเราก็จะนำในสิ่งที่ดีๆที่สุดนะครับมา
ครับ
ให้ตามอาคารต่างๆเช่นอาคารหลังแรกซึ่งเป็นอาคารหลังใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการแสดงโชว์เครื่องแต่งกายของโขนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพระตัวนางตัวยักษ์ตัวลิง
ครับ
ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการจัดทำทั้งหมดนะครับแล้วก็อาคารหลังต่อไปก็เป็นการทอ การแสดงการทอผ้า การเย็บปักถักร้อยทั้งหลายที่เกี่ยวกับการงานโบราณทั้งหมดงานฝีมือโบราณก็จะมาแสดงให้
ครับ
พี่น้องประชาชนได้ชม ในส่วนนี้นะครับและก็อาคารภายในก็จะเป็นการทอที่เห็นว่ากระบวนการทอที่ใช้คนทั้ง 4-5 คนในการทออย่างไรนะครับแล้วก็การออกแบบทั้งหลายทั้งหลายก็จะมาให้พี่น้องได้ชม
ครับ
ครับ
มี อาคารแสดงทั้งหมด5อาคารด้วยกัน
ครับ5อาคารก็จะมีจุดที่ เป็นการโชว์ผ้าโบราณซึ่งบางผืนนี่อายุหลายร้อยปี
ครับ
เนี่ยเป็นผ้าไหมลักษณะที่เรามาโชว์เนี่ย แล้วก็ยังมีผ้าที่ใช้ในงานพิธีต่างๆอีกมากมายนะครับก็จะมาให้พี่น้องประชาชนได้ชมในส่วนนี้
ถามท่านผอ.เป็นความรู้นิดหนึ่งว่าผ้าไหม
ครับ
ของชนพื้นบ้าน อย่างเช่นเขมรลาวกุยจะเหมือนกันไหมฮะ
ครับ ในการทำผ้าเนี่ยกระบวนการผลิตธรรมดาก็คล้ายๆกันแต่ว่าวัฒนธรรมหรือว่าประเพณีของแต่ละชนเผ่านั้นก็จะแตกต่างกันไป
ครับ
อย่างเช่นชาวสุรินทร์เราจะมีเอกลักษณ์ในการทำผ้าเรียกว่าราชินีผ้าไหมนี่ก็คือผ้าโฮลยกตัวอย่างเนี่ยเป็นการเอาลายราชวัตรเวลาทำเนี่ยก็จะใช้การมัดหมี่เป็นลายราชวัตรแต่เวลาทอเนี่ยคนที่จะใช้ลายราชวัตรได้เป็นคนชั้นสูงคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์แต่คนสุรินทร์ก็ฉลาดเราทำแบบการทำแบบกระบวนการโบราณแต่เวลาเรามาทอเราก็ยืดลายเพื่อไม่ให้มันเห็นเป็นเด่นชัดว่านี่คือลายราชวัตรมาเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของชาวสุรินทร์คือผ้าโฮลนะครับและสีที่ใช้ในชาวสุรินทร์ส่วนใหญ่แต่เดิมเนี่ยก็จะเป็นสีธรรมชาติเป็นสีที่สดใสสวยงามซึ่งสีธรรมชาติยิ่งนานก็จะยิ่งสวยจะไม่เหมือนสีทุกวันที่เป็นสีเคมีซึ่งสีเคมีนี่ยิ่งซักก็จะยิ่งซีดนะครับ
ครับ
ส่วนชุมชนชาวกุยก็จะมีเอกลักษณ์พวกนี้ก็จะเน้นพวกสีดำเป็นหลักนะครับสีดำสีแดงอย่างนี้นะ
ครับ
<laughs> มันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับในชุมชนในวัฒนธรรมประเพณีของแต่ละชนเผ่าไปนะครับแต่เอกลักษณ์ของชาวสุรินทร์เราในชาวพื้นเมืองเราก็จะเป็นชาวเขมรเพราะฉะนั้นจะมีเอกลักษณ์ในการทำผ้าอัมปรม ผ้าตรุยสแนในภาษาเขมรนะ
รถสแน็ค
<laughs> ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันคือผ้าอะไรต้องไปชม
ครับ ครับ
นะครับและชาวสุรินทร์จะรู้ว่าอันไหนที่ใช้ในประเพณีงานไหนและเอกลักษณ์หนึ่งชาวสุรินทร์ไม่ว่าจะยากดีมีจนแต่โบราณมาเนี่ยเราก็จะนุ่งผ้าไหมกันเกือบทั้งสิ้นกันแทบทั้งสิ้นนะครับนี่เป็นเอกลักษณ์ของชาวสุรินทร์เราครับ
ครับ ครับ ผ้าของสามชนเผ่าอย่างที่ว่าทั้งเขมรทั้งลาวทั้งกุยนี่ก็จะมีให้ชมในนิทรรศการ
ครับ ก็จะมีเป็นนิทรรศการนะครับอันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานตอนนี้อย่างผ้าโบราณทั้งหลายที่เราจัดแสดงอย่างของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เนี่ยก็จะมีพิพิธภัณฑ์ผ้า
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการนำมาแสดงมาเผยแพร่มาให้พวกเราได้ชมกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องชาวสุรินทร์นะครับที่จะจัดงานครั้งนี้ให้ยิ่งใหญ่ให้สมกับคำว่าไหมสุดยอดไหมโลกนะครับ
ครับ เราใช้ชื่อว่าสุดยอดไหมโลกแบบไม่อายใครเลยนะ
ไม่อายใครฮะ
เพราะว่าผ้าไหมสุรินทร์อย่างที่ท่านได้ชมในภาพไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ถือว่าเป็นค่อนข้างที่จะมีวิวัฒนาการค่อนข้างที่จะไปแบบไกลมากเลย
ครับ
ก็เมื่อปี
แล้วก็
46 นะฮะที่เอเปกประชุมประเทศไทยที่รัฐมนตรีต่างประเทศ
ครับ
เราก็ได้รับเกียรติให้ตัดชุด
ชุดผู้นำนะครับ
รัฐมนตรีต่างประเทศผู้นำครับ
ครับ
ชุดผู้นำและก็ตอนที่ในหลวงครองราชย์60 พรรษาเราก็ออกแบบเรียกว่าที่เห็นแขวนอยู่นะครับข้างบนก็มีหรือที่เป็นลายที่ออกนะฮะก็จะมีอยู่ อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวสุรินทร์เราเช่นเดียวกันที่เรามีส่วนร่วมนะครับ
ครับ โดยใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านของเราล้วนๆเลย
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์วีรธรรมก็เป็นคนสุรินทร์ที่บ้านเกิดก็คือที่ท่าสว่าง
ครับ ครับ
และการต่อยอดภูมิปัญญาเหล่านี้ก็ต่อยอดมาจากความรู้เดิมการใช้ไหมเส้นน้อย นะครับหรือเขาเรียกว่า โซดไซในภาษาเขมรเนี่ยเป็นไหมเส้นเล็กเส้นละเอียดนะครับและการนำเอาสีย้อมผ้าที่เป็นสีแบบสีธรรมชาติทั้งหมดเพราะฉะนั้นอย่างที่หมู่บ้านเราที่ท่าสว่างนี่จะไม่มีสีเคมี จะย้อมด้วยสีธรรมชาติทั้งหมดและเทคนิคการย้อมทั้งหลายนี่ก็เป็นเทคนิคที่ดัดแปลงมาเราสามารถทำได้ทุกเฉดสี
ครับ
นะครับสีชมพูสีแดงสีม่วงสีอะไรได้หมดทุกอย่างเป็นการเทคนิคการย้อมแบบผสมผสานกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งครับ
ได้นำเสนอในนิทรรศการด้วยไหมท่านผอ.
อ๋อก็มีฮะเพราะว่าเราจะมีโรงย้อมให้ชม
ครับ
นะครับมีโรงย้อมให้ชมมีโรงทอผ้า ให้ได้ชมได้ดูด้วยครับ
ครับ งานจะเริ่มวันที่10แต่ละวันมีอะไรบ้างฮะที่สำคัญ10 11 12 13 14
ก็อย่างนี้นะครับมันจะมีประกวดผ้าไหม
ครับ
เพื่อจะคัดเลือกไปประกวดระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่พระตำหนักภูพานราช